โอ้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นี่กำลังออกเต็มเลยครับเนี่ย โอ้ท่านผู้ชม เหมาะครับนี่ นี่ครับกำลังออกเต็มแล้วครับนี่ดอกน้อยๆครับ อือ หมานๆครับวันนี้หมานๆนี่ครับ งามนะครับนี่ ครับ กำลังออกเต็มเลยแล้วครับนี่ เหมาะครับเหมาะท่านผู้ชม อือ สวยงามครับ ครับ เต็มไปหมดเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมไร่ธัญชนก กนกพรนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปหาเห็ดบด หรือว่าเห็ดลมกันนะครับ มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้นักได้น้อยครับ หรือว่าจะบ่ได้เลยนะครับ อันนี้ลมเย็นลมหนาวมาแล้วครับกำลังหา เริ่มหนาวเริ่มเย็นนะครับ ก็เลยจะลองมาหาเห็ดบดเห็ดลมอยู่ครับว่ามันจะได้ก็ครับ นะครับท่านผู้ชมมาเจอของกินของปลาด้วยนะครับ เป็น มาห้องว่าตั้งเอิญของห้องว่าอย่างครับบ้านผมห้องว่ามาเคาะหรือมาคอนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ มาเคาะนะครับ บ้านผมห้องว่ามาเคาะนะครับ เอาไปซาไปก้อยกินครับ อย่างหม้อแล้วครับเนี่ย ลูกใหญ่ๆแล้วครับ พอดี ต้นมันล่มลงนะครับเป็นเต็มนี่เลยครับเนี่ย ต้นมันนอนดินนะครับ นะครับ มันล่มลงมา ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นะครับผมจะเอาให้ดูครับ นี่ครับ สดๆเลยครับนี่ มาครับ อร่อยอร่อยครับ กำลังดีแล้วครับบ่ส้มครับ มาครับมาท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ ลูกงามๆนะครับ มาแล้วครับอร่อย ครับ นะครับแม่ละล่อนแล้วครับ ตำๆทั้งนั้นเลย ครับ เอามาเก็บไปกินครับ ท่านผู้ชมครับมาป้าขอนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับ นะครับมันกำลังเริ่มออกครับนี่ นะครับเริ่มออกน้อยๆครับนี่ตอนนี้ ขอนนี้ครับ อืม จบดีครับท่านผู้ชมขอนนี้ นะครับ นะครับ ก็จะเริ่มออกนะครับ ครับ ฮอตบอลไปแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับหมานหมานครับหมานครับเขานี่ มาเจอขอนครับ ทดลอง มาหาดูมาหาดูว่าจะได้บ่ได้ครับพอดีมาเจอขอน ขอนเก่าที่เคยเอาทุกปีทุกปีครับมันจะออกครับ ครับท่านผู้ชม กำลังหามะนะครับ นะครับเห็ดบดเห็ดลมนะครับ นี่ครับ อ่อนๆเลยครับดอกอ่อนๆเลย ยังหมดแก่แต่เลยครับ มาครับท่านผู้ชม พดมดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับหมานครับหมานวันนี้ครับนี่ครับ กำลังพุดออกมานะครับ เออนี่ครับ แล้วประมาณนี้เดี๋ยววัน วันพรุ่งนี้ก็จะเต็มเลยครับ นะครับ ครับ ประมาณครับวันนี้ มันไปหมดเลยครับ นะครับ สุดขอนนี่เลยครับ ครับ ดอกแก่ๆกับมีแล้วครับ มันน่าจะออกก่อนนะครับดอกแก่ๆครับ ท่านผู้ชม ปลายขอนนั้นแม่นหมดเลยครับ นี่ครับ นะครับ ยังเหมาะเลยครับ เรากำลัง งามๆเลยครับ นี่ครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ยังไม่ทันได้แก่แต่ครับ ท่านผู้ชม กำลังออกเลยครับ เหมาะๆเลยครับให้ดมปลานะครับ ดอกยางใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ กำลังออกใหม่นะครับเต็มขอนมาเลยครับ ครับ ยังเหมาะๆนะครับเนี่ย อีกครับ ยังเหมาะนะครับเนี่ย เห็ดลมป่านะครับ อันนี้ทำไปได้เพาะเองนะครับมันออก ตามธรรมชาติของมันนะครับ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เรากำลังออกมาเหมาะนะครับนี่ท่านผู้ชม เหมาะนะครับ เรากำลังออก มันๆครับวันนี้ ครับ อันนี้หนุ่มแต้เลยครับ โอ้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นี่กำลังออกเต็มเลยครับนี่ โอ้ท่านผู้ชม เหมาะครับนี่ นี่ครับกำลังออกเต็มแล้วครับนี่ดอกน้อยๆครับ อือ หมานๆครับวันนี้หมานๆนี่ครับ งามนะครับนี่ ครับ กำลังออกเต็มเลยแล้วครับนี่ เหมาะครับเหมาะท่านผู้ชม อือ สวยงามครับ ครับ เต็มไปหมดเลยครับ ผู้ชมครับ เรากำลังเหมาะแล้วครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ โอ้ นั่นล้วนๆเลยครับ งามครับงามหมานครับหมานวันนี้ครับ นี่ครับกำลังออกมาใหม่ครับนี่ประมาณพรุ่งนี้เช้านะครับ พวกมาเจ้าน่าจะบานเต็มนี่เลยครับ นี่ครับ หมานหมานครับหมานหมานท่านผู้ชม อือ วันนี้หมานครับ อืมท่านผู้ชม เต็มขอนไปหมดเลยครับ อือ นี่ครับ แน่นหมดเลยครับ โอ้ ท่านผู้ชมหมานหมานครับวันนี้ท่านผู้ชม มาครับมา เห็ดบดทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับ นะครับดอกอ่อนๆนะครับ หลังงามๆนะครับเนี่ย ครับ ครับวันนี้ ครับ โอ้ท่านผู้ชม เต็มขอนไปหมดเลยครับ เต็มขอนไปหมดเลยครับ นะครับ กำลังออกออกมาเองนะครับมากครับ นะครับ นะครับ เราจะต้องเก็บคำถามบอกเก็บนี่จะมี คนมามาลุ้นจะได้ไปเลยนะครับเนี่ยถ้าผมบอกเก็บเอานะครับ นะครับ ออกสุดขอนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมไร่ธัญชนก กนกพรนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับท่านผู้ชม เต็มไปหมดนะครับมันมีตีเดียวนะครับ นะครับ นะครับนี่ ยังเหมาะนะครับ เอาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ ทุกขอนเลยนะครับ ยังเหมาะเลยครับท่านผู้ชมดอกหนุ่มๆทั้งนั้นเลยครับ ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลย นะครับ เก็บไปใส่ถุงก่อนครับเดี๋ยวเราไปปาดเอาตีนเอาตีบ้านนะครับ ผมไม่ได้เอาผ้ามานะครับไม่ได้ตั้งใจมานะครับ นี่ดีกว่ามันบอกออกแต่ครับ ถ้าลองมา ดูนะครับทีนี้มาเจอมันออกครับ ก็เลยต้องเก็บนะครับ ไปปาดตีนที่บ้านเอาครับ เพราะขณะนี้ก็ต้องเก็บก่อนนะครับห้ามมาเก็บเนี่ยเดี๋ยวคนมาที่หลังเขาจะ ได้ไปให้กับเสียดายนะครับ เพราะคนช่วงนี้คนจะหาอยู่เรื่อยๆครับ เพราะมันเป็นเห็ดป่าครับแต่ถ้าเป็นขอนเขาอยู่ที่บ้านเขาก็จะบอกเก็บเดี๋ยวนะครับ วันวันพรุ่งนี้ เช้าหรือว่าตอนเย็นๆมันจะดอกงามอยู่นะครับ นะครับ ครับท่านผู้ชม เจ้านี่ผมมาที่ตามผลงานนะครับที่เอาละไว้ต่อวานะครับที่ไม่ได้เอาไม่ได้เก็บนะครับ พอดีผมตื่น ก็มาถึงขั้นกับขวานะครับประมาณตีห้าแล้วผมมาถึงนี่ตีห้าสิบกว่านาทีเนี่ย ก็เลยเอาไปอย่างครับเพราะมันเป็นของปลาของธรรมชาตินะครับไม่ได้ ซื้อหาไม่ได้เป็นของตัวเองนะครับแผ่มาก่อนคนนั้นก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับผลงานตีตะวาที่มันบ่บานนะครับ กำลังเหมาะแล้วครับตัว ที่มันออกตัว ยังงามนะครับในตอนนี้เต็มขอดไปหมดนะครับ แต่ พอดีผมมาก็บถึงกั้นกับขวาจะไม่ยังดูบัตันเขานะครับ นะครับยังเหมาะในบ้านเต็มขอดนะครับตอนนี้ นะครับ งามครับ เดี๋ยวพยายามขอนอื่นต่อครับมาห่วมจะ เหลืออยู่ก่อนนะครับไปลุ่นกันเลยครับ ครับ เรากำลังหาหม้อแล้วครับนี่ สงสัยต้องเก็บหมดแล้วครับถ้าไม่เก็บหมดแต่ เดี๋ยวเขามามามันโดนเขาเอาผมแล้วครับ ต้องเก็บไปทั้งหมดแล้วครับตอนนี้ เพราะช่วงนี้มีแต่คนอยากได้อยากกินกันต้องมาหานะครับถ้าไผ่บอกมาหาก็จะมาได้นะครับ แต่มาก่อนก็ได้แต่มาทีหลังก็ตามนั่นนะครับนะ ท่านผู้ชมกำลังหาหม้อแล้วครับอ่อนๆ ท่านผู้ชม ดอกยังเหมาะเลยครับ ดอกงามๆทั้งนั้นนะครับ เสียดายครับ ถ้าผมมีคนมาเอาเห็ดก่อนผมได้ ให้หลายอยู่ครับ อันนี้มีคนมาเอาเห็ดก่อนนะครับ ว่าเป็นยัง ครับดอกมะเมาะเลยครับ ครับ อ่อนๆนะครับนี่ นะครับ เห็ดบดเห็ดลมนะครับ อันนี้กำลังออกครั้งแรกของปีนี้นะครับ มีลมเย็นลมหนาวเข้ามา มันก็เลยออกครับหลังจากฝนตก มาหาเห็ดบดเห็ดลมก็ยังได้ เออ เห็ดอันนั้นอยู่ครับเห็ดดานอยู่นะครับนะครับท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชมครับ มาส่องเห็ดบดนะครับเห็ดลม พอดีมาเจอเห็ดดานเห็ดดานยังออกหลายอยู่นะครับนี่ผมได้เกือบเต็มถังสีนี่แล้วครับ มันก็ยังมีหลายอยู่ครับออกดอกงามๆทั้งนั้นนะครับ เป็นเห็ด นะครับท่านผู้ชม สำหรับเห็ดที่ผมไปหาวันนี้มานะครับแล้วมันเจ้าเนี่ยครับได้มารวมๆกันกับประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้เห็ด นุ่มอยู่ครับอันนี้ได้มาแต่กี้น้อยหนึ่งครับวันนี้ นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสวัสดีครับ